สกาเหินเวหา เจาะสองลั่นหนึ่งลบแม็กหนึ่งใหม่เจาะเกาะแบบตะลึง แบบตะลึงก็มา มันเป็นยังไงฮึเจาะเกาะแบบตะลึง โอ้ รูปทรงดูเรียบหรูดูดีทีเดียวนะครับ ก็ออกแนวโทนฟ้าฟ้าทองทองนะจ๊ะ อันนี้เป็น skin สกาสายเจาะเกาะนะครับ น่าจะเป็น skin แรกที่ผมเคยเห็นด้วยนะ ปกติจะมีแต่ลั่นสองนะครับ แต่ว่ารอบนี้เจาะเกาะสองมายืนพื้นครับ เจาะสองแล้วก็ลดลั่นไปเหลือหนึ่ง ถือว่าน่าสนใจนะ ผมว่า skin นี้น่าจะยิงแรงแน่ๆช่วง late game นะครับ ของรางวัลในตู้ก็มีปืนสกา มีมอไซค์ มีคองซวง skin อะไรเนี่ย อันนี้แม่นหนึ่งระยะหนึ่งลบเคลื่อนที่อ๋ออันนี้ไม่ค่อยดีเนาะ อันนี้ระเบิดสายเขียวกับรถจี๊ปสายเขียวนะครับ ไหนขอดูหน่อยกี่โทเค็น ถ้าเอาสกาเนี่ยต้องใช้ร้อยหนึ่ง ส่วนซองควงนี่ผมไม่เอานะครับ เพราะว่าค่าสถานะไม่ work เลย พวกรถก็ไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นวันนี้เอาแค่ร้อยโทเค็นก็พอ แลกปืนสกาอย่างเดียวนะครับ
Okay.
วันนี้เพชรไม่อยู่ หนึ่งสามห้าเก้าแปด ไหนลอง example สักหนึ่งทีนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพชรเลยนะ กดหนึ่งป้าบู โทเค็นมาเยอะอยู่นะครับเนี่ย ได้สิบกว่าอันเลยนะฮะ ในส่วนของการสุ่มหลังจากนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลย หมายถึงโชคดีเหมือนเดิมเหรอ ไม่เกลือเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ โทเค็นเนี่ยมารัวๆเลยนะ ปืนสกาเนี่ยไม่โผล่มาเลยนะครับ แต่ว่ายังโชคดีที่ได้ skin รถจี๊ปมาขับเล่นคันหนึ่งเบ็ดเสร็จกว่าจะได้ครบ หนึ่งร้อย โทเค็นก็โดนไป หนึ่งพันห้าร้อย เพชรหรือประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทเลยนะครับ ในส่วนของค่าสถานะปืนนะครับ ก็เป็นสายเจาะเนาะเจาะสองลั่นหนึ่งลบแม็กนะครับ ส่วนตัวผมถือว่าดีเลยนะ ปกติเราจะเล่นลั่นสองใช่ไหม แต่วันนี้เป็นเจาะสอง ก็ช่วงท้ายเกมเนี่ยยิงคนใส่เกราะแรงกว่าเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยของสกาที่มีเจาะสองนะ คือผมดูจากในคลังนะครับ ยังไม่เคยมีอันไหนมาก่อน ส่วนใหญ่สกาในคลังผมเนี่ยก็จะมีลั่นสอง แม่นสอง damage สองนะครับ แต่ว่าเจาะสองเนี่ยเพิ่งเห็นครั้งแรกจริงๆส่วน skill ตัวละครในวันนี้ผมจะเล่นเป็นสายเจาะทะลุนะครับ คือปืนเนี่ยมันบวกเจาะเกราะใช่ไหม เพราะฉะนั้น skill ตัวละครผมจะใส่ฮายาโตะไปด้วยนะครับ ก็จะมีมาโร่ครับ ยิ่งยิงไกลยิ่งแรง ไอริสครับเจาะทะลุ ice wall ลูน่าเพิ่มความลั่น และฮายาโตะเจาะเกราะนะฮะ แม่วันนี้ skin ปืนก็เจาะ skill ตัวละครก็เจาะ ice wall ก็เจาะ เจาะหมดอะไม่สนลูกใคร อ่ะเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ combo สายเจาะทะลุทะลวงกับสกาสายเจาะสองใช้จริงเป็นไงบ้าง ไปชมกันเลยครับ นี่เรียกมอไซค์ออกเดินทางงั้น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  วันนี้กดมาลง หนึ่งสี่ ในโหมด rank นะครับ ก็ไม่ใช่ rank ธรรมดานะ ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็น rank แดงนะครับ ว้า rank ไม่แดงไม่มีแรงเดิน เดี๋ยวรู้เลยวันนี้จะเดินหรือจะนอน เออวันนั้นลืมบอกไปที่ทำคลิปรีวิวไอ้บอสมังกรเหล็กอะ่ะ ผมลืมบอกไปว่าต้องเล่นในโหมด rank นะครับ ถ้าไปลงโหมดทั่วไปเนี่ยมันจะไม่มีนะไอ้บอสประจำ map อะ่ะ เราต้องเล่นใน rank เพราะว่าตอนจบของมังกรเหล็กเราจะได้แต้ม rank ไงเออจุดประสงค์โบนัสมันก็อยู่ที่แต้มนะครับเฮ้ยกูคือใคร เออไม่รู้เหมือนกัน เอ็งเป็นใคร เป็นใครอย่าลืมติดต่อมาบอกด้วยนะ ยังงงอยู่ คนลงกับผมเยอะนะเนี่ย เปิดก่อนเลยนี่ ลงปุ๊บยิงปั๊บ ปืนอะไรก็ไม่รู้ ยิงไปก่อน เฮ้ย ว่าไงเหลือง เหลืองมากก็ใคร ใส่เสื้อเหลืองเนี่ยมีเรื่องแน่นอน ในพีคอีกสองคน
Triple kill.
ที่แรงแดงจริงปะเนี่ย เฮ้ย วิ่งเก็บขบวนเลย ไม่เล่น safe safe เก็บต้องเก็บแต้มกันเหรอพ่อหนุ่ม ลงมาซัดกันยับ ถิ่นใครรู้ไว้ด้วย เออ ที่นี่ถิ่นผมรู้จักหรือเปล่า ปืนยังไม่ได้เลยห้าวแล้ว เดี๋ยวเปิดบอสก่อน อุ๊ย ใครมาแปะกับระเบิด แผนสูงนะ แปะตรงจุดเรียกบอส มา วันนี้ได้ตัวอะไร ไอตัวใส่สูท ไอตัวนี้มันจะชอบวิ่งเข้ามาเตะนะแต่ไม่ทันถึงตัวหรอก หัวแตกก่อน ต้องยิงบอสนะครับ มันฟาร์มปืนได้ง่าย ของมัน drop เยอะดี เอ้ย นี่ไง สกา โอ้เวลสามด้วย ยังชอบเลยเวลสามเนี่ย ไม่ต้องไปใส่ชิปนะครับ เวลาเล่นปืนอัปเกรดนี้ผมคิดถึงปืนอักมากเลยนะ ปืนอักนี่ถ้าเราเก็บมาต้นเกม ถ้าเป็นตอนเนี้ยยิงไปห้าคนนี่เต็มเลเวลสามเลยนะ ไม่ต้องซื้อชิปเลยนะครับ มาดูปืนกันนะครับ และนี่ก็คือสการ์เหินเวหา เจาะเกาะสองลั่นหนึ่ง เป็น skin ที่ค่าสถานะน่าสนใจนะครับ เพราะว่าเจาะสองเนี่ยมันเพิ่งเคยเข้ามาไง ได้เล่นอะไรที่มันแปลกๆบ้างก็ดีเหมือนกัน คือปกติเราจะเล่นลั่นสองจนเคยชินไปแล้วนะครับ สกาเนี่ยมันเป็นปืนที่ลั่นไวมากๆ ลั่นสองแล้วก็อัพเลเวลสามเนี่ยยิงขี้แตก แต่วันนี้เราจะเล่นเป็นเจาะสองอัพเวลสามเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผมว่าไม่น่าจะต่างกันมาก ยิงตายเหมือนกัน และข้างหน้าผมนี่มันความหวังหมู่บ้านนี่หว่า ลาก่อยน้อง
Team Wipeout.
คูมพ่อ โทษทีนะภารกิจไม่สำเร็จ และใครจะไปหลอยหลังน้อง
Rampage.
ทะลุไอวอลนะจ๊ะไม่ต้องแอบ <laughs> เจาะทั้งเกาะเจาะทั้ง ice wall เป็นไงใส่ไอริสมาก็คือไม่ต้องไปเสียเวลายิงเจาะ ice wall นะครับยิงทะลุไปเลยเออประหยัดเวลาขึ้นเยอะนะ combo ไอริสนะครับก็เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ใครที่เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยลองดูได้นะ patch นี้ผมว่าไอริสโอเคนะครับจริงๆก็โอเคมาตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วแหละมันกดปุ๊บแล้วก็ยิงทะลุหมดเลย ice wall คือใส่มาเพื่อเอาชนะไอไนลิอ่ะไนลิมันจะฟื้นฟู ice wall ใช่ไหมทำให้เราเจาะยากถ้าเรามีไอริสเนี่ยมันแก้ทางได้นะครับ ในเดือนนี้นะครับยังมีผู้ชม สี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดปุ่มติดตามนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะเพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆและผมจะได้ถึงเก้าล้านซับไวๆด้วยนะครับ ออกเดินทางกันต่อนะครับไปกันต่อไม่รอแล้วนะวันละ เจ็ดแปด เมือง เออวันนี้เราจะไปสักกี่เมืองดีอันนี้พีคเมืองที่หนึ่งใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมจะนับไปเรื่อยๆกันละกันนะครับดูซิมันจะไปจบกี่เมืองเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่เมืองที่สองกันบิมาสกิคือกลายเป็นเส้นทางมาตรฐานไปแล้วนะครับพอจบพีคก็ต้องไปบิมาต่ออ่าแต่โหมดแรงแดงเนี่ยผมก็ไม่ชัวร์นะว่าใช้วิธีนี้มันจะเจอคนหรือเปล่าเฮ้ยข้างหน้าใครตั้ง ice wall สวยอย่างงี้ เปิดก่อนได้ปูดไปหนึ่ง ไปสองอ่าแล้วมาล้มอย่างนี้ ไปสามดีครับ หวานเจี๊ยบ และมาแอบอะไรหลังไอวอลมีใช่ไหม มีหรือเปล่า ตัวนั้นมันล้ม อ่ามีตั้งไอวอลแบบนี้ เสยดิครับรออะไร <laughs> ใจเย็นน้อง พี่มาช่วยแววหมดไอ้เฮ้ย และซ้าย ใครโผล่มาอีกฮะล่วงไปเลย ทะลุหมดอะวันนี้บอกเลย ยิงยับขี้แตกนะครับ คือถ้าเลือดผมเต็มหลอดเนี่ยฮายาโตะไม่ทำงานนะแต่ว่าค่าเจาะเกาะจากปืนทำงานนะครับ แต่ถ้าเลือดลดนิดนึงฮายาโตะจะทำงานด้วยเนี่ยบอกเลยเจาะหมดอะ ใช่ไหมวัยรุ่นขึ้นไปทำอะไรบนบ้านผมว่าเขาน่าจะแคมป์นะไอ้บ้านนี้เมื่อก่อนผมก็แคมป์บ่อยดักตรงบันได
Killing spree.
สมัยก่อนลงแรงเดือดมากนะครับลงทีคือต้องแอบอะต้องเก็บแต้มแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยถึงคนจะกลับมาเล่นเยอะแต่บรรยากาศมันก็ไม่ได้เหมือนสมัย สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับมันยังไม่ได้คึกคักขนาดนั้น เมื่อก่อนโหถ้าขึ้นแรงแดงมาได้เนี่ยอย่างตึงเก็บแต้มทีนี่อย่างลุ้นแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่วิ่งเล่นไล่ยิงเหมือนโหมดทั่วไปใช่ไหมน้อง เมื่อกี้เห็นสัญลักษณ์ความหวังหมู่บ้านแวบๆใช่คนดีหรือเปล่า เขาวิ่งไปที่ตู้รถเข็น น่าจะใช่นะ ชุบเพื่อนมาหรือยังนี่ หลอกไม่ติดไกลไป แง่นไม่ขึ้นเฮ้ย ไปหนึ่งน้อง ไปสองน้อง
Wipeout.
หมดตี้ <laughs> ไอ้แก๊งเมื่อกี้นี่หว่า ชื่อคุ้นๆ แล้วใครเข้ามาแว้นรถ ยินดีต้อนรับครับ อืมดุซะด้วย
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ติดใบไปดิ ไปหนึ่งน้อง พาเพื่อนมาด้วยเหรอ เบาครับ ไอวอลเหรอ เจอไอริสพี่หน่อย อุ้ยลูกซอง ไม่ทะลุ
Killing spree.
มาสามเลยเหรอ เดี๋ยวผมระแวงไอตัวขวา กลัวเขาขึ้นมาชาร์จ ตีใหญ่นะ ขับรถนำหน้ามาคนหนึ่ง คนที่เหลือวิ่งตามมายิง ถอยก่อน ไม่ได้กลัวนะ แค่ถอยมาตั้งหลัก ถ้าเขาเข้ามาพร้อมกันสองคนเดี๋ยวผมจะรอดยาก วันนี้เราตั้งใจจะเล่นสกานะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะมาบู๊ระยะประชิด เดี๋ยวต้องเล่นเหลี่ยมนิดนึง ถอยตอนที่ยังถอยได้ และใครมา ยืนซื้อของ <laughs> หัวแตก รอชุบเหรอ นี่ไง อืม ไอวอลเหรอไปฟ้า ไอวอลไปด้วยกันทั้งคู่เลย <laughs>
Killing spree.
อันนี้ฮายาโตะไม่ทำงานนะครับ เจาะจากสกินปืน
Killing spree.
ล่วงนะ ทำเป็นเล่น อันนี้แค่ลั่นหนึ่งนะครับ แต่ว่าเจาะสอง คนโดนยิงผมว่าเขาน่าจะรู้สึกเจ็บกว่าปกติ เพราะว่าคนเราพอใส่เกาะสามเกาะสี่เนี่ย มันจะเริ่มมั่นใจใช่ไหมอ่า มันจะเริ่มวิ่งบวก
Killing spree.
เพราะว่าศัตรูเนี่ยจะยิงไม่ค่อยเข้าแล้ว แต่พอเจอคนที่ใส่สกินเจาะเกาะมาเนี่ย มันทำให้เกาะที่เขาใส่มาหนาๆเนี่ย มันบางลงเลยนะครับ คือมันยิงแล้วมันทะลุเข้าเนื้อ ค่าป้องกันเนี่ยหายเลย แล้วใครมาปรบมือชอบใจ นี่แอคท่าสกาให้ดูทีหนึ่งปรบมือใหญ่ เล่นสกาเจาะแต่ว่าแอคท่าสกาฉลามเป็นไง โคตรเท่ เมื่อกี้เราจบเมืองที่สองไปแล้วนะครับ เมืองแรกพีค เมืองสองบิมาสกิ ส่วนตอนนี้เราก็เดินทางมาที่ริมเขื่อน ตรงนี้เรียกเมืองสามละกัน แล้วตรงนู้นมีคนหนึ่งนะทางขวา วงมันใกล้จะจบแล้วด้วยนะครับ วันนี้รู้สึกจะไปได้แค่สามเมืองนะเนี่ย ใช่ไหมน้อน ไอวอลเหรอ ท้าทายใช่ไหม แหมเป็นอันนี้รู้ว่ามีตุ๊กตาหมี วิ่งเลยเข้าที่กำบัง อืมแล้วมาเล็งอะไร อ๋อไม่ได้เล็งเขาตั้งไอวอลปิดในส้วมอีกที แอบข้างในแล้วก็ยังตั้งไอวอลด้วยนะนายช่างเป็นคนที่รอบคอบ เอาล่ะเดี๋ยวผมถอยก่อนนะครับ
วางประตูวาร์ปแล้ว
วางประตูวับแล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะวางกับระเบิดให้ด้วยใครตามมานะผมบอกเลยขาขาด แปะไว้หนึ่งเม็ดพอ สเต็ปนี้ใช้ได้เสมอนะครับเพราะว่าคนวาร์ปตามมาเนี่ยเขาไม่มีโอกาสหลบเลย โผล่ปลายทางเมื่อไหร่ล่ะไปหน้าล็อบบี้ แต่ถ้าก่อนหน้าหนาอาจจะรอดนะก่อสี่อ่ะ เฮ้ย มาลงตรงนี้เหรอ ไปหนึ่ง ไปสอง <laughs> และใครมาลอยหลังผม อ๋อไอ้แก๊งเมื่อกี้อ่าวาร์ปมาขาขาดนะบอกก่อนเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน นี่แน่ยิงซ้ำให้ด้วย
Spree.
อันนี้น่าจะเกาะหนาเดินช็อตเดียวไม่ร่วงนะครับมันต้องรอซ้อน ไม่ต้องวาร์ปน้อง ตายคาทางเข้านั่นแหละ ข้างบนมีคนหนึ่ง อ่าไอวอลเฮ้ยเดี๋ยวหลังเข้า ไททันสุดจัดอืมสุดจริง มาขัดจังหวะได้จังหวะจริงๆ กำลังจะเจาะไอตัวซ้าย ล่างเนินมีคนเหรอทำไมมีไอวอล เอาละวงน่าจะจบโซนนี้แล้วนะครับไม่ได้ไปริมเขื่อนเล่นกันอยู่เนินตรงนี้นั่นแหละเดี๋ยวขอเช็คไอตัวล่างนี่ก่อนมีเปล่า อ่ะไม่มีดีกว่า ห้าคนสุดท้ายแปลว่าศัตรูตอนนี้มีสี่ หรือว่าจะอยู่ หลังเสาทั้งขวาผมเนี่ยยิงแต่ไม่รู้ยิงใครน่าจะตัวหลังเสานี่แหละ มีคนอ้อม ไปหนึ่ง
Killing spree.
ยิงเจ็บนั้นเนี่ย เหลือสองคนครับข้างหน้าผมเนี่ยหนึ่งตัวนี้ตึง เขาโถมเข้ามาเลย เข้าวงก่อน ไอวอลเหรอ <laughs> รอชุบ โดนยิงแล้วมากดไลค์ให้ด้วยนะน้อง น่ารักมาก รอชุบสมชื่อ
Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do.
เอาละ เหลือคนสุดท้ายแล้วนะ แม่ยิงมันดีจริงคุณผู้ชม เจาะเกาะสองนะครับ เฮ้ย นี่ไง อาจจะเป็นเพราะ combo skill ที่ใส่มาวันนี้ด้วยแหละ เจาะหมดจริงๆ ไม่สนตี้ใคร ใช่ไหมน้อง มี ice wall เปล่า อ่า ice wall กลางทุ่งแบบนี้ เดี๋ยวรอ cooldown พี่แป๊บนึง ไอริส cooldown ไว้นะครับ กดยิงใช้ได้เรื่อยๆ แอคท่ารอหน่อยละกัน น่าจะมีท่าแถมมาด้วยเลยเนอะ จี เอ็ม ทุกวันนี้จะกดท่าสกาเนี่ย กดแต่ไอ้ท่าฉลามนี่แหละ เอาละได้เวลาปิดบัญชี เคว้งกดดันไปก่อนหนึ่งเม็ด มา ไอริสพี่พร้อมแล้วไอ้น้อง ไอวอลเด็สวย เจอ skill เจาะทะลุทะลวงหน่อย เนี่ย แปะหัวนะ อืม ยังไง อืม ยังหนีอยู่ อืม แล้วออกมาทำไม อืม ตายแล้วน่ะ อูแบะ <laughs> โดยเฉพาะเวลาศัตรูอยู่ที่โล่งๆแบบนี้เรียกได้ว่าหลบยากเลยนะครับ skill ไอริสคือมันต้องวิ่งไปหลังที่กำบังอ่ะหรือไม่ก็รีบวิ่งออกจากบริเวณนั้นให้ไวเลยนะครับ อ่ะบวกกี่แต้มครับวันนี้ สี่สิบหก คะแนนอ่ะเดี๋ยวก็ลดไม่ต้องห่วง โดยรวมแล้ว skin นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเจาะเกราะสองเนี่ยมันทำให้เรายิงได้อย่างมั่นใจในช่วงท้ายเกมนะไม่ต้องห่วงว่าเขาใส่เกราะสามเกราะสี่มายิงไปตรงๆนี่แหละนะครับเข้าเจ็บกว่าเดิมแน่นอนก็ลองดูแล้วกันนะครับ skin นี้ส่วนตัวผมว่าไม่แพงมากถ้าใครชอบสายเจาะเกราะก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกกันละกันนะฮะ